สวัสดีครับผม นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะครับ มาวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันธรรมดานะครับ ก็ตอนนี้ได้ตีแนวไว้แล้วนะครับ แนวนี้ เป็นกรอบ sideway นะครับ เป็นกรอบ sideway ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากรอบนี้จะทำหน้าที่ของเขาได้หรือเปล่านะฮะต้องรอ แท่งเทียนเขายกขึ้นไปสูงๆนิดนึงนะฮะ แล้วถ้ามี rejection แบบชัดเจนนะ ก็จะเข้าออเดอร์นะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่ากรอบนี้ค่อนข้างที่จะชัดนะฮะ แต่กราฟ วันนี้ยังนิ่งๆนิดนึงนะครับ ดูเขาขึ้นไปค้าง เหมือนกราฟจะยังไม่ค่อยมี volume มากสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ กรอบนี้ก็สวยนะฮะ แต่ จี ยู กรอบนี้ผมว่าสวยกว่า ถ้าแท่งนี้ปิดใต้แนวนะฮะ มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะฮะ แต่ความเสี่ยงของ ออเดอร์ ออเดอร์นี้ก็กรอบ sideway ชัดเจนนะฮะ แต่ความเสี่ยงของสองคู่นี้ก็คือ แนวมันค่อนข้างกว้างนิดนึงนะฮะ ก็ต้องรู้ว่าเราจะได้ราคาดีหรือเปล่านะฮะ กรอบค่อนข้างที่จะสวยนะ คู่ จี เจ กับ จี ยู นะฮะ เป็นตระกูล G เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องมาดูว่า ยกตัวขึ้นไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ไหวไม่ไหวครับ โอเค ผมชิงกดก่อนนะฮะ เพราะว่าเห็นกราฟมันไม่ค่อยมี reject นะครับ ไหวไม่ไหวครับ นะครับ แต่ออเดอร์ที่ ไม่ค่อยมี reject ก็จะเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าแรงมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้ามี reject ที่แนวต้านก็แสดงว่ามีแรงขายนะครับ ถ้ามี reject ที่แนวรับก็มีแสดงว่ามีแรงซื้อ แต่เมื่อกี้แรงขายเขายังไม่ได้โชว์ จริงๆว่ามีแรงขายนะครับ แต่คิดว่าไหว ไหวไม่ไหวครับ โอ้โห โดนนะฮะ โดนวิสุดท้ายนะฮะ โดนวิสุดท้ายไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไป ลุยกันใหม่ในอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ กรอบนี้สวยงามมากนะฮะ <laughs> แต่เรามาช้านะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไปนะฮะ โอเค ไม้นี้เราจะเทรดกันที่ ห้าร้อย เหรียญนะฮะ ถ้าไม้นี้วินก็จบนะครับ ไม้นี้แพ้ก็จบนะครับ แพ้ก็จบนะฮะ ชนะก็จบนะฮะ พอนะฮะ โอเค ตรงนี้มีเส้นกริดนะฮะ แต่กราฟเขาที่วิ่งขึ้นมาผมยังมองว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ สังเกตจากเขียวที่วิ่งขึ้นมานะครับ แต่แนวถามว่าแนวแข็งแรงไหมแนวแข็งแรงนะครับ ต้องรอยืนยันแนวก่อนนะครับ ผมว่าดีที่สุดนะครับ รออ่อนแรง รออ่อนแรง แท่งนี้ถ้ายกขึ้นไปถึงนะ น่าสน ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวนะฮะ มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะ ต้องดูว่าเขาจะจบหรือเปล่า ถ้าทะลุไปก็เดี๋ยวรอตามเทรนไปนะครับ กรอบนี้น่าสนนะอ้าวโอเค นะครับ ทะลุไป เดี๋ยวผมขอเก็บแนวเก็บไส้ก่อนนะ โอเค เก็บไส้เรียบร้อยนะฮะ โอเค แนวนี้มีโอกาสตามเทรนได้นะครับ อ๋อนะแนวนี้ต้องรอเก็บไส้นะฮะ ต้องเก็บให้หมดนะฮะ ถ้าจะตามเทรนนะ ถ้าจะตามเทรนต้องเก็บไส้เก็บแนวให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเขายังไม่เบรกแนวจริงๆเนี่ย มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เวลาเก็บนะครับ เวลาจะตามเทรนต้องเก็บไส้ให้หมดนะฮะ ถึงจะปลอดภัยและลดความเสี่ยงของเรามากที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกออเดอร์ที่เรากดไปมันคือความเสี่ยงของเราทุกออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บให้หมดนะฮะ เห็นไหมครับว่าเขายังวิ่งลงมาอยู่นะครับ วันนี้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เปอร์เซ็นต์ดีกราฟก็ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้นะฮะ ถามว่าแรงไหมก็ไม่แรงมากนะฮะ ถามว่านิ่งไหมก็ไม่ถึงกับนิ่งมากนะฮะ ก็ยังพอเข้าออเดอร์ได้นะ แต่เมื่อกี้โดนไปละหนึ่งไม้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันไปนะครับ อีกไม้หนึ่งว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่มีคู่ไหนน่าเทรดเลยนะ คู่นี้เขาลงมาแบบไม่ได้ยืนยันแนว แต่เขาก็เบรกไปหมดทุกแนวแล้วนะ เบรกหมดทุกแนวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอยืนยันแนวนะฮะ แนวนี้มีแนวซ้อนไหมเหมือนจะกลับตัว อ่า โอเค เขาอาจจะมากลับตัวที่แนวนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บแนวให้ครบ แนวนี้แข็งแรงนะฮะ แนวนี้แข็งแรงก็ต้องดูว่าแท่งเมื่อกี้เขาไปจบตรงไหน หลุดหมดละเดี๋ยวไปดูอ่ะโอเคเดี๋ยวนี้น่าสนนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลายไส้นิดนึงโอเค แนว อี จี ครบนะครับแนวค่อนข้างที่จะพร้อมนะฮะ จี ยู แนวค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับต้องรอยืนยันแนวนะครับทั้งสองคู่ นะครับ ทั้งสองคู่ต้องรอยืนยันแนวก่อนนะฮะ จี เอ ตอนนี้มันยังแนวซ้อนอยู่นะครับ อืมสามคู่หลังยังแนวซ้อนอยู่นะแต่ผมว่า อี จี กับ จี ยู เนี่ยน่าสนนะฮะตรงนี้มีเส้นกริดหนึ่งเส้นนะฮะตีไว้ก่อนนะฮะใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรนะครับให้รู้ว่ามีเส้นกริดอยู่นะครับในแนวนะครับ <coughs> จี ยู ตอนนี้เป็นไงอ่า จี ยู มีเอ่อยืนยันแนวแล้วนะครับแนวนี้ต้องเก็บไส้นะครับผมขอเก็บไส้ไปเรื่อยๆก่อน นะครับถ้าจะตามเทรนนะครับต้องต้องเก็บไส้ให้เป็นนะฮะ ต้องหลุดถ้าหลุดต้องหลุดทั้งไส้นะครับเพราะว่าปลายไส้ค่อนข้างที่จะมีแรงนะฮะ มีแรงซื้อและแรงขายที่ปลายไส้เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บปลายไส้ได้ไม่ดีนะฮะมีโอกาสที่กราฟจะโดนปลายไส้ดันกลับลงมาได้ทุกเมื่อนะฮะแนวนี้ผมเก็บโดจิเลยนะครับ เป็นแนวรับเก่าแล้วก็เป็นแนวต้านใหม่นะฮะ แนวนี้น่าสนนะฮะ อืม เดี๋ยวผมขอตี trend line ระยะสั้นนะฮะ โอเคถ้าอีกแท่งหนึ่งนะฮะเขาพุ่งขึ้นไปแล้วมี reject ที่ trend line ก็น่าสนนะฮะ อืม แนวนี้หลุดเทรนมาละเดี๋ยวผมขอขยับเกตเทรนย่อยก่อนนะครับตรงนี้มีแรงซื้อนะ นะครับมีแรงขายลงมาแล้วมีแรงซื้อผลักขึ้นไปเพราะฉะนั้นแนวนี้มีแรงนะครับ <coughs> ขึ้นไปให้ถึง ผมขอถึง trend line หรือถึงเส้น grid นะ ไม่ถึงปล่อยผ่านนะครับไม่ถึงปล่อยผ่านเพราะว่าไม้นี้ผมต้องเน้นนิดหนึ่งนะฮะถ้าไม่เน้นก็มีโอกาสที่จะเจ็บตัวได้ <coughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของ <coughs> กำไรมาละนะครับเป็นส่วนของกำไรที่ผมเอามาเทรดละนะครับเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะวางใจได้นะครับ โอเค แนวนี้น่าสนนะฮะเป็นแนวต้านแต่มีแนวซ้อนอยู่นิดนึงนะฮะ อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ แท่งนี้ก็ลงจริงด้วย แต่มันได้ราคาไม่ดีนะเมื่อกี้ ไม่กล้าเทรด อืมผมว่า แนวนี้น่าสนนะ เอ่อคู่อื่น เดี๋ยวผมขอเก็บไส้ คู่อื่นรอยืนยันแนวหมดเลยนะฮะ เขาเบรกแนวขึ้นไปหมดละนะครับการที่เขาจะเบรกแนวขึ้นไปแล้วจะตามเลยเนี่ยบางทีผมจะไม่ค่อยนะครับ ในรูปแบบของ พี เอ กับตัวใช่ไหมแต่ผมไม่ค่อยได้เทรดเท่าไหร่แต่มันต้องถ้าจะเทรดมันต้องได้จังหวะจริงๆนะครับมันต้องแบบเนี้ยมันต้องได้ จังหวะและเวลาจริงๆนะครับมันถึงจะกดได้นะครับ แต่ถ้าจังหวะและเวลาไม่ได้สุดท้ายกราฟเวลาเขาเบรกแนวขึ้นไปเนี่ยนะครับเขามักจะย้อนกลับมาทดสอบที่แนวเดิมเสมอนะครับ แนวนี้น่าสนนะฮะมียืนยันแนวแล้วด้วยนะครับ เข้าไปในแนวนิดนึงนะฮะ เข้าไปในแนวนิดนึงนะฮะเพราะว่าแนวนี้ต้องรอให้เขาโอเคมี อ่ะ เช่นเคยนะครับกราฟนิ่งๆไม่รอ reject นะครับเข้าออเดอร์ไปแต่ผมคิดว่าเทรนกำลังเป็นเทรนขาลงนะครับแล้วก็ ขึ้นไปทดสอบแนวรับเก่าละแล้วก็เป็นแนวต้านใหม่ละนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> แนวนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นแนวนี้มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่กราฟจะลงต่อตาม เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็บอกว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาส นะครับเพราะแท่งก่อนหน้าขึ้นไปยืนยันแนวละนะครับ ขึ้นไปแบบทิ้งไส้ในแนวนิดนึงนะครับ ถือว่ารอดนะครับไม่น่าพลาดในห้าวิสุดท้ายนะเพราะกราฟไม่ได้แรงมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับ <coughs> ออเดอร์นี้ก็ จบงานไปนะครับจบงานไป นะครับไม้แรกแพ้ไปที่สองร้อยเหรียญนะฮะไม้นี้แก้ตัวที่ห้าร้อยเหรียญก็ได้กำไรมาประมาณสามร้อยเหรียญ นะครับสองร้อยกว่าเหรียญสองร้อยห้าสิบห้าเหรียญเอ้ยสามเออใช่ละสองร้อยห้าสิบห้าเหรียญเว้ยเริ่มงงละนะครับ ก็ น่าจะจบอยู่แค่นี้นะครับพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะกราฟ ยังนิ่งๆไม่ค่อยมี volume สักเท่าไหร่แล้วก็ได้เป้าละนะครับเป้าตาม เอ่อ เงินนะครับขนาดได้ตามเงินของเป้าแล้วก็ขนาดไม้จำนวนไม้ก็น่าจะพออยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ฝากไว้นะครับสองออเดอร์นะครับลองไป วิเคราะห์ดูนะครับการตีแนวรับแนวต้านการใช้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ของผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ สำหรับกลุ่มเรียนรู้ของเราก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมก็ยังเรียนรู้กันได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับมือใหม่ท่านไหนที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้ๆจะปีใหม่กราฟสิ้นปีค่อนข้างที่จะเหวี่ยงนิดๆนะครับเทรดกันด้วยความระมัดระวังในกราฟสิ้นปีนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ